เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ เหนื่อย วันนี้ก็มาอยู่กับเอาชีวิตรอด ซีซั่นอันนี้ขอไปเอาชีวิตรอดเริ่มใหม่เลยนะไออันเก่านี้ลืมไปได้เลย โอ๊ยโทษทีโทษทีลืมปิด โทษทีโทษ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  อันนี้เราก็มาเริ่มต้นซีรีส์ใหม่ดีกว่าไออันก่อนนั้นนี้ลืมไปได้เลย เออ พอติด ซาซาซาไปตัดไม้หน่อยตัดไม้มาให้หน่อย
เอาของใส่กล่อง
เออวะ ถ้าเจอทองแดงแถวตามพื้นก็เอามาก็ได้ เตียงก็ให้ไปแล้ว ตัดไม้ เจอเออว่ะยังไม่เอาที่ขุดให้เลยเผื่อเจอแบบพวกทองแดงนี่พวกนี้จะได้ให้ฝากขุดมาด้วย เออครับ พา pickaxe ด้วย ครับควร เออตัดแบบท่อนเล็กๆมาด้วยอ่ะตัดท่อนเล็กๆมาด้วยอ่ะ ตอนเพิ่งเริ่มเล่นนะมันต้องใช้ อย่างอะไรนะ อันนี้เยอะ เออไม้เยอะ เออว่ะค้อน คาไปตัวก็ได้ ครับค้อนแป๊บหนึ่ง ค้อน ไป โอเค ไม่ต้องแคร์เรื่องฝนตกละเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ต้องแคร์เรื่อง อะไรนะไม่ใช่ฝนตกมืดแล้ว โอ้ยแหลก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  แหลกก็ยังฝืนเดินอยู่เนาะ
โอ้โหโอ้โหเนี่ยค้างค้างค้าง โอ้โหค้างค้าง
เครื่องไม่ดีอย่าหาทำโอ้ยแหลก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  อันนี้ก็เคยตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาของให้ ไป อันนี้ไป อันนี้ไป เอานี้ไป อันนี้ไป ตัวไอ้ที่ให้เมื่อกี้มันเป็นขวานเรานี่หว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหใบไม้ไม่ต้องตัดก็ได้นะ ตัดแค่ตัวไม้ก็ได้ใบไม้ไม่ต้องตัดก็ได้รอมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรทำไร
อะไรเนี่ย
น้องเปิด ให้สมจริงหน่อย
อะไรเปิดสมจริงอะไร
เนี่ยเปิดการโจมตีเนี่ย
ไม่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 
เออไม่ได้ตีจนตายหรอกก็ตีแกล้งเล่นๆเฉย
แต่ต้องสาบานว่าต้องเอาหมัดตีเท่านั้นนะ
ท่อนไม้เล็กๆนี่นะวะ
จริงตัดนิดเดียวก็ได้นะ แต่ต้องสาบานว่าต้องเอาหมัดตีนะ ห้ามเอาตีนะสาบานนะ ถ้าหิวก็มานอนเตียงได้นะเอาเตียงวางแล้วก็นอน
เอาติดอะไรเนี่ย เอ้า
ก็ติดไอ้
อุ้ยโทษทีโทษ
เนี่ยมันจะชอบเป็นแบบนี้ตอนขุดเหมืองมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แบบเผลอตีกันอย่างเงี้ยแหละก็เนี่ยแหละคือเหตุผลที่คือปิดอะและอีกอย่างถ้าสมมติว่าเราเอาอุปกรณ์ที่มันไม่ใช่อาวุธตีอะมันจะลดค่า <coughs> ความคงทน2 เท่าด้วย
โอ้ตกตกตก
งั้นผมกับเพื่อนขอทำการตัดไม้นิดหน่อย หรือไม่ก็ สร้างบ้านด้วยงั้นเดี๋ยวจะกลับมานะครับ เดี๋ยวสักพักจะมีแขกมาเยี่ยมบ้านเรา
เฮ้ยตัวอะไรอะเฮ้ย
นั่นไง โอเคตอนนี้มีเพื่อนมาเยี่ยมแล้วมีคนมาเยี่ยมแล้วสงสัยต้องไปหาฝ้ายไปแล้วแหละ
ภูอยู่ไหนภูอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับ อยู่ไหนเดี๋ยวไปรับ
ว้าวว้าวว้าวแตกหนึ่งสวยที่สวย เนืดฝนตก ใช้ลูกมือขอโทษเราต้องระวังคำหยาบนะไปแต่ต้องไป
น้อง
แหลกไหมเนี่ยตอนฝนตกเนี่ย ถ้ายิ่งเป็นแบบเครื่องกลางนะ โอ้โหอย่าเล่นเลยขอบอก คือมันทั้งหนืดฝนก็แม่งแบบ อะ ตีมอน FPS 14แล้วแหละ ครับอุปกรณ์ ตา ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยจะพับอุปกรณ์ให้อะปู โนดี โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ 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 โป๊ะโอเค เอาหินตีเป็นอุปกรณ์เรียบร้อย เจ้าบอกว่าเดี๋ยวมา โพมานี่หน่อยไอ้ภูมานี่ ไอ้ภูมานี่ มานี่ ไอ้ภูมานี่ ไอ้ภู เจ้าของให้อ่ะ คือมันสกินเหมือนกันอ่ะอันนี้นี่ มาหน่อยมาหน่อย นี่เพิ่งเอาของให้กูเมื่อกี้นะ อะไรมา ขอไม้หน่อย โอ้ยเดี๋ยวเอาหอกทิ่มหน้าเลย โอเคน่าจะพอละน่าจะพอละ ต่อไปเดี๋ยวจะคราฟเตียง ไอ้ผู้มาเอาเตียง เอาเตียงไอ้ผู้ เอาไป เอาไป เราไปตรงจุดเกิดเราต้องไปเลยเราไปตรงจุดเกิด นู่นน่ะตรงที่เป็นรูปปีกอะรูปปีกอะ นั่นน่ะ ใต้ ขี่ช้างไปดีกว่า ขนาดขี่ช้างยังหนืดอะ โดด แย่วัวหน่อย แย่วัวเฉยๆไม่มีอะไร เก็บทองแดงไปก็ได้นะ ไม้เรามีเยอะใช่ปะ มีเยอะสร้างบ้านไหม จะสร้างบ้านด้วยไม้หรือว่าจะสร้างบ้านด้วยหินถ้าสร้างบ้านด้วยหินไปฟาร์มหินมาให้หน่อย ขุดบ้านใต้ดินก่อนดีกว่า
เอ้าช้างตาย
ช้างมันหายเฉยๆมันไม่ได้ตายอะตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม ขุดเข้าภูเขาอะ เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง ถอยไปเลยไปทำอะไร ไปก่อนเลย ใครมีที่ขุดก็ไปฟาร์มหิน ไม่อย่าไอ้ผัวอย่าเสือก เดี๋ยวทำเอง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเฟซบุ๊กเดี๋ยวเพจมึงโดนแบนอีกแล้วเนี่ย
ก่อยผัว <laughs> ก็อย่ามายุ่งดิเดี๋ยวทำเอง
โอ๊ยบอก
มันฝรั่งของดีของดีมันฝรั่งอ่ะ ทุบไห่ฝากทุบไห่ด้วยก็ดีนะ ประมาณนี้ลึกพอไหม แขกตี้ ขี้แตกโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษสำหรับคนที่กำลังกินข้าวด้วย
เอาลงไปอีกหน่อยก็ดีนะ
ลงไปอีกหน่อยโอเค
เอาลงไปอีกหน่อยแล้วก็เลี้ยวอะไรประมาณ
ไม่ต้องเลี้ยวเอาทำเป็นห้องแบบห้องใหญ่ๆเลย มืดมืดที่ไหนก็นอนที่นั่นนะ โอ้ยแหลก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 
แป๊บนึงเดี๋ยวไปสร้างเขื่อนให้
สร้างอะไรนะสร้างเขื่อน
เราจะตักน้ำยังไงเรา
แล้ว ให้เอาถังแล้วก็กดค้างเวอร์ชันใหม่มันต้องกดค้างแต่เวอร์ชันเก่าอ่ะมันคือกดคลิกได้เลย
เฮ้ยแล้วขาดเหลือนิดเดียว
เอาเตียงมานอนดิตอนเช้านะทำได้เฉพาะตอนเช้า เพิ่มค่าความหิวโดยที่ไม่ต้องกินข้าว
มันต้องใช้อะไรบ้างวะ
ไม่ต้องใช้ทองแดงกับไม้แต่เราแนะนำให้เอาไปค้าอย่างอื่นก่อนดีกว่า ทองแดงอ่ะ จะมืดแล้วอ่ะ ทำไมมัน
ขอ
ไปหาเลย
โอ้ยที่นอนเกือบตกน้ำ
เคยมีครั้งหนึ่งอ่ะในเวอร์ชันเก่าอ่ะเคยตอนที่เล่นกับแซมอ่ะเคยนอนใต้น้ำอ่ะ
อะไรนะตอนที่เล่นกับใครนะ
แซมอ่ะแซม
แซมแซมคือใครวะ
เป็นเพื่อนใน Mini World อ่ะ ใช้คอมเหมือนกันด้วย ใช้คอม FPS ต่ำโคตรต่ำเลยแหละ แต่เขาก็เป็นเพื่อนที่แบบส่วนใหญ่เขาจะเล่นแต่ Mini World คือเห็นเขาออนไลน์ตลอดเวลาเลยอะ มีท็อตพอไหมท็อต 4อันก็พอละ
เขาอาจจะเข้าเกมค้างไว้ก็ได้หรอ
อะไรนะ
เขาอาจจะเข้าเกมค้างไว้ก็ได้
ไม่กูเห็นเขาออนไลน์ไว้อะไรแบบนี้อ่ะ โอเค ถ้าสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวเราก็จะ happy ending ละ
อยากเล่นน้ำอ่ะ กูบอกอ่างเก็บน้ำของมึงนี่ถ้ากูอยากเล่นเลย
<laughs> ไหนขอดูด้วยขอดูด้วยมันจะมืดแล้วอ่ะ แต่ความจริงแล้วก็มีอาวุธนะสู้หน่อยก็ดีนะ
ปากกูว่าอะไรมึงไม่เคยเห็นเขื่อนหรือไง
ไหนนะไหนวะ ในเขื่อนในเขื่อน ไหนขอดูหน่อย
ไม้เป็นจำนวนมาก
จะทำทำไมเนี่ย ก็ถามก่อนว่า ทำเพื่อ อะไร เสียไม้เปล่าๆ
ได้
นี่เหรอบ้านเรา สักวันเราจะเคลียร์ภูเขาตรงนี้ออกแล้วเราก็จะทำเป็น ความจริง Mini World เราสามารถทำแบบชาวบ้านได้นะทำชาวบ้านได้ Mini World อะ
แก้ไขภูมิประเทศเลย
craft ไม่ได้นะเฮ้ย craft ได้แล้วก็เสกเพชรได้แล้วอ่ะดิมาเสกบล็อกได้ไอ้เครื่องนั้นอ่ะ
ใช่ เอาไอ้เหี้ยของขวานพังหนมของขวานหน่อย
มานอนมานอนมานอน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  นอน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  นอน
เอามา
เอาเตียงมาวาง
เดี๋ยวไอ้น้องบอกว่านอนก่อน
นอนนอนนอน
เอา
เออ ไอ้ปูอะนอน กดนอน ใครว่าไม่นอน โอเค มันคล้ายๆเหมือนแบบ
อุ้ยบั๊ก
ให้โหวตอะ <laughs> เหมือน ไป
ขอขวานก่อนขอขวานหน่อย
จะขอแบบนี้ทุกครั้งไม่ได้นะ เอาได้สองอันเลยโยนคืนไอ้ภูอันนึงโยนคืนไอ้ภูอันนึง โอ้โห โยนคืนไอ้ภูอันนึงเพราะไอ้ภูมันโยนให้เมื่อกี้ไง อันนี้ลงทุนคราฟใหม่ให้เลยนะ เอา เก็บด้วยเก็บด้วยเก็บเตียงด้วยเดี๋ยวจะสร้างบ้าน โอ้ยแหลก ทำไรอ่ะ คนที่มีหอกไปล่าสัตว์หน่อยก็ดีนะไปล่าสัตว์อะแต่ห้ามฆ่าวัวกับฆ่า ไก่ โอเคนะเข้าใจนะ เพลง 1 2 3 4 5 6 7 8
ได้ยินหน้าหมูหน้าหมาเนี่ย
9 10 1 2 3 4
เขานับหาอะไรกันนะเขาบวกเลขกันแล้วนะ
5 6
ไอ้หนุ่มรถแข่งเอาไว้ทำอะไรวะ
7 8 8 1 9 10โอเคโอ้ยแลก
เวลาทำเนี่ยหนังกระติกอะ
แลก แลก
หนังกระติก
แลก แลกเอาเครื่องแห้งโอ้ยเครื่องเกือบแห้ง
เวลาทำหนังกระติกอะ
เอาหนังกระติกสู้กับบอส
เอาไปสู้กับขี้ควันไอ้ขี้ฟัน
มังกือ บ้านเราเรียกว่ามังกือ ส่วนบ้านเขาเรียกว่ามังกร ลูกหมีนี่มันไม่ได้
ว่าขี้ฟัน
มันความจริงมันไม่ได้ใช้สู้กับมังกรนะมันไม่ได้ไปคราฟไอ้หนังสติ๊กนะมันเอาไปเป็นลูกกระสุนของหนังสติ๊ก ไอ้ลูก ก็ใช้เหมือนยิงธนูนั่นแหละ โอ้ยแหลก ทุกคนมาช่วยกันขุดบ้านหน่อย จริงก็ไม่ต้องก็ได้ขุดเองก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยมีถ้ำด้วยเหรอ
หาไม่ได้ โอ้ มีถ้ำตรงบ้านแล้วด้วยถ้าจ่อไปอีกนิดนึงเข้าบ้านเลยนะ พูดความจริงอะ จ่ออีกนิดนึง อุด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 มันไม่สวย ไม่สวยแต่รวยมากทุย ไม่รวยไม่รวย
เออเนี่ยตรงที่ข้าทำอ่ะอยู่อ่ะอยากทำสวยมาก
เขื่อน
เอ็งอย่างไรเนี่ยงานแต่ละอย่างของจริงเนี่ยฮะ บอกกูอะ เอ็งอย่างไรเนี่ย
ไอ้ซ่าไม่มีไหนก็ไม่มีงานทำละเอาช่วยกันขุดบ้านหน่อย ไหนก็ไม่
ทำเขื่อนอยู่
เขื่อนแล้วทำมันช่วยอะไร เพิ่มคะแนนความสวยงามเงี้ยเหรอ
เก็บน้ำไงเราจะใช้น้ำ
แล้วตักจากทะเลพอไหม ทำน้ำใช้ทฤษฎีน้ำสองถังดิ
เอ อ ขวางอ่ะเอ้ยขัดขวางเอ้ยขัดขางเอ้ยขวางขางเอ้ย
ใช้ทฤษฎีน้ำสองถังดิรับรองได้น้ำแบบ infinity ทฤษฎีน้ำสองถัง
น้องอย่างนี้ได้อยู่ไหมทางเข้าอ่ะ
ไหน แปลกๆแต่ความจริงนะบ้านเราไม่ต้องต่ำขนาดทางเข้าเราไม่ต้องต่ำขนาดนั้นก็ได้นะ ไอ้ขูดตรงบันไดตรงนี้ออกขูดตรงบันไดตรงนี้ออก เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขุดออก เดี๋ยวอุดถ้ำ
โอเคได้
แป๊บ เดี๋ยวมันไม่สวย
ไหน
ไม่ต้องมายุ่งไม่ใช่งานของเจ้า
เฮ้ย จะดู
เจ้าไปทำเขื่อนของเจ้าเลย อยากทำไม่ใช่เหรอ
น้องหนมโหดร้าย
ก็บอกว่าอยากทำเขื่อนน่ะก็ทำดิ
เออ ตรงนี้มันนอนอยู่ได้พอดีนะ
ไม่ต้องเราไม่แคร์เราไม่แคร์เราไม่แคร์
ปิดไปเลย
ไม่เดี๋ยวจะถมตรงนี้อีกประหยัดขอบล็อกดินหน่อยบล็อกดินหน่อยจะอุด ขอบล็อกดินหน่อย บล็อกดินหน่อย
ไม่ให้
ไม่ได้ถามมึง
เอา กูออกแล้วเออ
ไปฟาร์มดินจากที่อื่นมาให้หน่อยได้ปะ
ทำไมคนดู stream นิดเดียวเองอ่ะ คนดู stream นิดเดียวเอง
แล้วทำไมตอนนั้นที่ stream ในเว็บทำไมมันถึงมีคนดู100 กว่าคนนะ
บางคนเขาอาจจะไม่รู้ไงว่ามา stream ตรงนี้
ที่ก่อนโดนแบน โอเคดินหมด ไอ้พวกไปฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มซ้ายไปฟาร์มดินตรงอื่นอ่ะที่ไม่ใช่แถวบ้านเราอ่ะ เดี๋ยวหาที่ฟาร์มให้ ตรงนี้ก็ work นะภูเขาตรงเนี้ยภูเขาตรงเนี้ยเคลียร์ภูเขาตรงนี้
อ่ะโอเคส่วนของข้าเสร็จเป็นที่เรียบ
ไอ้ผู้มาฟาร์มดินตรงนี้ให้หน่อย มาฟาร์มดินตรงนี้ให้หน่อย มาฟาร์มดินตรงนี้ให้หน่อย ตรงเนี้ย
อย่าเสียงดัง
ขุดภูเขาไปให้หมดเลย ขุดภูเขาไปให้หมดเลยตรงเนี้ย
ดัง
ขุดไปให้หมดเลย เอาแค่ดินนะเอาแค่ดิน เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวขอทำบ้านก่อน
ตกเยอะจังวะ
ที่ขุดพังเหรอ
ไม่มีอะไรให้ทำแล้วไปขุดบ้านดีไหม
ก็มาไงก็มาขุดบ้านหรือไม่ก็ เอาพวกไปเคลียร์ภูเขาฟาร์มดินมาให้ก็ได้นะ ไปช่วยภูทำอ่ะ
มันแหลกไงหนู
ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องอ่ะ
ภูเขาตรงไหน
งั้นผมขอทำบ้านแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา ท่านผู้ชมครับตอนนี้ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าผมวางกับดักไว้ตรงนี้ <laughs> ขุดบ้านต่อดีกว่าเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมคะตอนนี้มันเปลี่ยนไปตรงนี้แล้วเพราะว่าผมดักเพื่อน <laughs> สองคนลืมถ่าย <coughs> ถ่ายก็วันนี้แหละ พอ สลับ มาเพื่อนมาปิดคลิปกัน สำหรับวันนี้ก็เรียนบอกแล้วนี้ผมคิดว่ามันคลิปมันนานเกินไปแล้ว ก็ ขอปิดคลิปตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายเอ้ยทำอีโมจิบ๊ายบายด้วย